กราบสวัสดีนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งนะครับกับตลาดแทรกเตอร์มือสอง by โมโจนะครับวันนี้จะพามาชมเจ้าตัว EF 725T นะครับจากทาง yanmar นะครับนะโอ้72แรงนะครับคันนี้ เดี๋ยวจะพามาชมรอบๆคันกันนะครับ อันนี้ขายตามสภาพนะครับคันนี้ ยางหน้ายางหลังนะครับ ชุดผานนะครับ อุปกรณ์เสริม ลูกค้าท่านใดนะครับที่มองหารถสภาพประมาณนี้นะครับราคาประมาณนี้นะครับ สภาพพอรับได้บางคน โอเคไปทำเพิ่มนิดๆหน่อยๆ ผมพาไปดูด้านบน ที่นั่งคนขับ เบาะก็ ครับตามสภาพเลยครับ ตัวนี้ไม่มีหลังคานะครับตัวนี้เขาไม่ได้ติดมานะฮะ จุดขึ้นนะครับเหมือนเขาไปดัดนะครับให้มันออกมากลางๆหน่อยนะจะได้ขึ้นง่ายๆ แต่ตัวนี้ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับคันนี้ ไม่มีรอยรั่วนะครับ ก็เดี๋ยวมาชม สาธิตการขับขี่กันนะครับ เครื่องก็สตาร์ทติดง่ายนะครับคันนี้ ในส่วนของอุปกรณ์เสริมนะครับใบดันหน้านะครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ยกลอยได้นะครับ ยกลอยได้ปกตินะครับตรงนี้ ด้านหลัง พี่เปิดเพาวิดีโอหน่อย ก็หมุนปกตินะครับเพาวิดีโอ ใช้งานได้นะครับ ส่วนในตัว ยกขึ้นยกลงของผานเนี่ย ใช้งานได้ปกตินะครับ ยกขึ้นยกลงได้ตอนลงอาจจะช้าหน่อยไม่มี ตัวผานมาถ่วงเนาะ คิดว่าน้ำมันไฮดรอลิกน่าจะขาดนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้เราจัดการให้ เอาแค่ว่ามันใช้ได้นะครับ ขาดเพราะรถบางคันจอดไว้นานนะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาลองรถก็จะเป็นลองตัวกลางๆอย่างนี้มาดู feeling การขับขี่กันนะครับ คันใหญ่ก็จริงนะครับ แต่ว่าคล่องตัวมาก ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรเลยนะครับสำหรับคนแบบ เคยขับคันเล็กมาแล้วแบบโอ้จะขับคันใหญ่ได้ไหมนะครับ โอ้ไม่มีปัญหานะผมว่าขับง่ายกว่าคันเล็กอีก ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่ของทาง yanmar นะครับคันนี้72แรง เดินหน้าถอยหลังครับไม่มีปัญหานะครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับ yanmar EF 725T นะครับ75แรงม้านะครับ ตัวนี้นะครับเลขไมล์ชั่วโมงจะอยู่ที่ 2,822 ชั่วโมงนะครับ ส่วนราคานะครับ ราคาเงินสดจะอยู่ที่ 650,000 นะครับ แต่ว่าคันนี้นะครับเข้าสินเชื่อได้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ แถมใบดันหน้าแล้วก็ผานพรวนเนาะคันนี้ แล้วก็ service นะดูแลจุดรั่วจุดซึมต่างๆนะครับ จากทางร้านนะครับ สำหรับลูกค้าที่ต้องการอะไรเพิ่มเติมนะครับ ตรงนั้นติดเพิ่มได้ไหมอย่างเช่นหลังคาสามารถแจ้งได้นะครับ แจ้งมาทางเซลล์ได้เลยนะครับ พูดคุยกันได้ครับ เราไม่ได้ คุยยากนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ มาชมตัวรถได้นะครับ ร้านของเราตั้งอยู่ที่แยกบ้านโพนะครับ อยู่โคราชเนาะ อยู่ติดถนนมิตรภาพนะครับ ขับผ่านไปผ่านมาเจอป้ายใหญ่ๆนะครับ แวะเข้ามาชม แวะเข้ามา ทดลองขับได้นะครับผม อย่างคันนี้ก็ถือว่า พร้อมใช้งานอยู่นะครับ เครื่องยังดีสตาร์ทติดง่ายนะครับ ก็ยังไงวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ